มาละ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  ให้แกงเฮ็ดทุกกะพอดีหนึ่งน้ำ จุ่ม นะนะ
บ่ใช่เบิ่งดู
ฮันน่ะ เอาอีกบ่ ยังบ่อิ่มบ่ฉันน่ะ
อืมเพิ่มอีกนิดนึง
นะเพิ่มอีกก็เพิ่ม หัวต้นคุณเฮ็ดหัวต้นคุณ เขา
จะใส่แล้วผักอีตู่ไหมใส่ละ
ถ้าเคยตู่ข้าวใช่ละ
อืมแกงเห็ดดินเนาะ
อืม กิน จางเข้มเผ็ดจางไปหน่อย
ซ้ำกันรสชาติเนี่ยคือเห็ดพอ
อืม
เห็ดปวกนั่นมันก็ออกเลยเห็ดปวก
<coughs> เฮ็ดพอหนังก็เดี๋ยวบ่อน บ่อนบ่แก้กับมันกับไม่หน้าเฮา มันเอา <coughs> ออกมันก็ได้กรอบหนึง มาแกงผมจะแก้จับ
ออกบางอย่างมันคือบานไว้เห็ดดิน
บ่ได้ยาก
แกงเห็ดแกงเห็ด